สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมบ้ากันนะครับ ครับองค์แรกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ นี่นะเนื้อหาดีดูดีมากเลยนะครับ นี่นะ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับอันนี้ไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับดูเนี่ย องค์นี้เนื้อแตกลายงาเลยนะครับ องค์นี้ก็สภาพ สวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่นะฮะเห็นเม็ดมวลสารเลยนะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ต่อมานี่ <coughs> เป็นพิมพ์รูปเหมือนซุ้มระฆังนะครับ สมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ นี่นะ อันนี้ออกที่วัด วัดพรหมสุวรรณสามัคคีนะครับ เข้าพิธีเดียวกับวัดระฆังร้อยปีนะครับนี่นะครับ แต่ไปออกที่วัด วัดพรหมสุวรรณสามัคคีนะครับ แต่ก็ออกให้บูชาประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะครับแต่ว่ามาปลุกเสกร่วม ปีหนึ่งห้านะครับ กับ กับ กับสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับนี่นะ เป็นรูปเหมือนนะครับด้านหลังปั๊มตาวัดไว้นะครับ วัดพรหมสุวรรณสามัคคีนะครับ พิธีเดียวกับ สมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับ และเขาว่า ใช้มวลสาร คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ เนื้อหาเหมือนร้อยปีวัดระฆังนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ พิมพ์รูปเหมือนซุ้มระฆังนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เข้าพิธีที่วัดระฆังร้อยปีนะครับ นี่ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ นี่นะจานเหมือนคำว่าอรหังนะครับ ปั๊มตายางนะครับ อันนี้จะเป็นของออกที่วัดพับนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อโตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะ สภาพสวยนะครับ อันนี้จานแบบ ด้านหลังไว้นะครับเพราะว่าเอาละหังนะครับ ตรงนี้สภาพสวยไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ สมเด็จอรหังวัดพับนะครับ ปีหนึ่งหกนะตรงนี้นะครับ อองค์ต่อมานี่จะเป็นรูปเหมือน หลวงพ่อเงินนะครับออกที่วัดทุ่งน้อยนะครับ นี่นะได้มาสามองค์นะครับ นี่นะ นี่นะ ให้ดูทีละองค์นะครับ นี่นะฮะ ออกวัดทุ่งน้อยนะครับ นี่นะมีเล่นหากันนะครับที่ ที่ พิจิตรนี่เขาเล่นหากันนะครับ ก็คือจะมีจุดตำหนิตรงนี้เข่ายุบนะครับแล้วก็มีเม็ดใต้รักแร้ตรงนี้นะครับแล้วก็ จีวรมีริ้วตรงนี้นะครับฉีกออกไปตรงนี้นะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่นะ มีจุดตรงนี้นะครับเข่ายุบนะฮะแล้วจะมี เม็ดตรงนี้นะครับ นี่นะ หล่อโบราณนะครับแบบนี้นะครับ ได้มาสามองค์นะครับเปิดไปที่องค์ละองค์ละสองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับของวัดทุ่งน้อยนะครับ นี่นะ มีองค์เลยนะครับมีได้มาสามองค์นะ นี่ องค์ละสองร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะ นี่ เขายุบนะครับยังมีเม็ดตรงนี้นะครับ จีวรตรงนี้แบบมีรอยขีดลงขึ้นไปนะครับ นี่ องค์นั้นนะครับ นี่ อันนี้จะผิวไฟหน่อยนะ นี่นะพิมพ์เดียวกันเลยนะครับ องค์ละสองร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดทุ่งน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปเหมือน หลวงพ่อคนนะครับวัดบางแชะนะครับ มาเลเซียนะฮะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อครนนะครับ วัดบางแชะนะครับมาเลเซียนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ มีมีหักซ่อมนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น อ่า สมเด็จพิมพ์ประธานพรนะครับด้านหลังยันน้ำเต้านะครับ อันนี้ออกที่วัด ศรีขันนะครับ อ่างทองนะครับเจ้าคุณน้อปลุกเสกนะครับ นี่ครับ หลังยันน้ำเต้านะครับเห็นมวลสารนะครับนี่ นี่นะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้เปิดไว้ที่ สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ เจ้าคุณน้อปลุกเสกนะครับ อองค์ต่อมานี่จะเป็น พระสมเด็จ ปกโพพิมพ์เล็กนะครับ เนี่ยนะครับด้านหลังเลขเก้านะครับเขาเรียกว่า สมเด็จปกโพเล็กรอเก้านะครับ วัดมหาธาตุนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ เพชรบุรีนะครับ นี่ เขาว่าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อทบนะฮะ ปลุกเสกนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ หลายๆสำนักนะครับมาปลุกเสกนะครับ นี่ องค์นี้เปิดไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับเป็นปกโพเล็กนะครับ วัดมหาธาตุนะครับปีสองหนึ่งนะครับ ไอปีหนึ่งสองนะครับปีสิบสองนะครับ ขออภัยนะฮะ อองค์ต่อมานี่เป็นพระสมเด็จนะครับ ฐานพญานาคนะครับวัดนางชีนะครับปีศูนย์เก้านะครับ นี่ องค์นี้เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับองค์นี้นะครับ อองค์ต่อมาที่เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ วัดนาสร้างนะครับองค์นี้นะครับ นี่ มวลสารแน่นๆเลยนะครับ เป็นนางพญานะครับพิมพ์ทรงพระประธานนะครับ วัดนาสร้างนะครับอันนี้เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับตรงนี้หลังเรียบนะครับ ครับ อองค์สุดท้ายนี่เป็นนางพญาเนื้อดินนะกุดอนลาดนะครับ สุโขทัยนะครับอันนี้นะ เขาว่า หลวงพ่อกลวยมาปลุกเสกอีกที่ให้อีกทีนะครับ นี่นะ เป็นพระเนื้อดินนะครับ อองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้เปิดไว้ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ นางพญากูวัดดอนลาดนะครับ สุโขทัยนะครับหลวงพ่อกลวยมาปลุกเสกอีกทีนะ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ